สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยามพรายกระซิบงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลับมาแล้วครับขอให้เฮงปังรวยทุกๆคนนะฮะ เข้าตลอดนะเข้าสวยๆเลขวิ่งนะงวดที่แล้ว แชร์ ไลค์ Subscribe นะครับกราบขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยถูกอกถูกใจคำทำนายนะมีโชคมีลาภนะก็ สามารถเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ คิว อาร์ Code หรือเบอร์พร้อมเพย์ที่เห็นนี้ได้เลยนะจ๊ะ คลิปนี้สนับสนุนโดยแบรนด์หิ้งพระติดผนังหน้าบานเลื่อนนะครับจาก Fast Tech นะครับแบรนด์ที่ขายดีอันดับหนึ่งใน Shopee นะครับซึ่งสินค้ารุ่นขายดีก็คือตู้พระติดผนังหน้าบานเลื่อน ดีไซน์หน้าบานเลื่อนกั้นสายตาในยามจำเป็นดีไซน์เป็นตู้พระจัดหิ้งพระให้เป็นสัดส่วน รับน้ำหนักสูงสุด สามสิบ กิโลกรัมทำจากไม้ เอ็ม ดี เอฟ มีความหนาแน่นแข็งแรงมากเป็นพิเศษ เช็ดน้ำทำความสะอาดได้นะเพราะทำปิดผิวด้วย พี วี ซี สวยงามนะครับสอบถามสั่งซื้อ ไลน์ แอด Fastech ครับ Shopee Lazada NocNoc หรือกดจากช่องลิงก์ YouTube นี้ไปได้เลยนะครับสามารถสั่งซื้อได้เลยผมทิ้งลิงก์ผลิตภัณฑ์ไว้ให้แล้วนะจ๊ะ อ่ะวันจันทร์ สิบหก ธันวาคมแรมหนึ่งค่ำเดือนหนึ่งนะครับแหมเลขสวย แรมหนึ่งค่ำเดือนหนึ่ง ดาวอาทิตย์ย้ายด้วยก็มีโอกาสนะถึงแม้ว่าอาทิตย์เป็นกาลกินีแต่ก็อย่าทิ้งนะมีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับ บริวารอายุเดชสีนะ ใส่สีดำหรือสีม่วง รับทรัพย์รับโชคเออนะมันต้องมีเคล็ดมีลับกันบ้างของแบบนี้นะใส่สีดำหรือสีม่วงก็ได้นะครับวันจันทร์ที่สิบหก ก็ดูโอเคบางคนบอกแหมวันจันทร์ใส่ชุดทำงานค่ะนะ หน่วยงานราชการก็จะใส่สีเหลืองถูกไหม บางทีเราอาจจะมีอ c เซสซอรี่เสริมเป็นสีดำนะเสื้อเหลืองแต่กางเกงดำกระโปรงดำก็ได้ใช่ไหมกระป๋องกระเป๋าอะไรลักษณะแบบนี้ ติดสีดำไว้ จะมีโชคนะจ๊ะ ยามอัฐการออกทุกงวดออกตรงๆนะ คราวนี้ยามอัฐการมาเป็นเลขสี่ เอาเป็นตัววิ่ง นะเอาไปเป็นตัววิ่งออกกำลังกาย เข้ามาทุกรอบอ่ะ นะ ไอเนี้ยออกทุกรอบ ไม่บนก็ล่างนะครับ มาดีก็คือเป็นเลขวิ่งบนล่างได้สำหรับ เลขสี่นะครับ ออกมาทุกรอบไปนะ สองมาแล้วสามมาแล้ว ห้ามาแล้วสามนี่ออกสองรอบแล้วนะครับ สี่ห้างวดติดแล้วนะครับเลขวิ่งนะที่ให้ไปแต่บนล่างเนี่ยอันนี้ก็ต้องยอมรับตรงๆนะ ไม่ได้คือไม่สามารถจะไปฟิกได้ขนาดนั้น นะครับเราไม่ใช่นักคำนวณตัวเลขแบบ มันจะมีบางช่องอ่ะเขาคำนวณตัวเลขสถิติอันนี้ก็ว่ากันไปเป็นศาสตร์เป็นศาสตร์ตัวเลขอันนี้เราใช้ศาสตร์ดวงดาวแล้วก็โหราศาสตร์การทำนายการเสี่ยงทายนะครับ มันได้ตัวเดียว แล้วคุณก็ต้องไปลุ้นเอา ใช้ดวงเข้าไปเสริม นะ อ่ะมาเลยรูปดวงยามพรายกระซิบวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะยามพุธ <coughs> อ่ะย้อนกลับไปนิดหนึ่ง พุธเป็นเดช สวย นะจ๊ะ ยามพุธเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที แต่แต่พอจับยามมา เนี่ยรูปดวงยามเป็นแบบนี้ขออนุญาต พุธไม่มาเลย เลขสี่ไม่มาเลย อันนี้ผมตรงๆนะ นะซื่อสัตย์ในหลักวิชา มันไม่มาครับเพราะอะไรเพราะดาวพุธมันตกมรณะในดวงยาม แต่มันมาในรูปดวง มันมาในรูปดวงจริง เข้าใจไหมมันมาในรูปดวงจริง ก็คือดาวพุธเนี่ยยังไงผมก็ให้วิ่งสี่ อันนี้เผื่อไว้ นะครับอันนี้เผื่อไว้ เนี่ยเจ็ดหนึ่งใช่ไหมหกห้าซึ่งเจ็ดหนึ่งหกห้าเนี่ยมาครบในดวงยาม เห็นไหม มาครบเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ สิบหกนาฬิกา เวลาที่ สำเร็จเสร็จสับทุกอย่าง ก่อนอื่นเนี่ยเวลาดวงดวงยามเนี่ยผมจะดูภพลาภะ ภพลาภะเป็น อังคารใช่ไหม อังคารเฉยๆไม่ได้เด่นแต่ไม่เสีย แต่สามมันออกไปแล้วไงสี่สามงวดที่แล้วแต่ สามารถตามต่อได้นะครับตามต่อได้ ซึ่งผมจับได้ห้าหกสามนะ เอ่อเพราะอะไรเพราะว่าเนี่ยมันตรีโกณถึงกันห้าหกสามนะครับ อันนี้พิจารณาดูทีนี้ลาภะไม่สวยเท่าไหร่คือถ้ามันมีดาวลอยอยู่ตรงนี้สวย อันนี้ไม่มีดาวลอยเราตามมาตรงนี้ก็ ถือว่าตำแหน่งมันไม่ ไม่เด่นเท่าไหร่นะครับ ก็เลยมาจับเวลาตอน สิบหกนาฬิกาตอนที่มันสิ้นสุดเวลาที่ตัวเลขมันเคลียร์หมดเคลียร์คัดชัดเจนออกแล้วล่ะใช่ไหม ดูดิ เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์อ่า สวยไหมล่ะเพราะอาทิตย์เป็นเกษตร อาทิตย์เป็นเกษตรและ ดาวอาทิตย์เนี่ย ย้ายตอนสิบโมงครับ ดาวย้ายในวันนั้นมีโอกาสมาสูง ฉะนั้นดาวอาทิตย์ดูสวยเลย เพราะอาทิตย์ย้ายเข้าเรือนพฤหัสด้วยอันนี้รูปดวงจริงนะ อันนี้คือรูปดวงจริง อันนี้คือดวงยาม งั้นอาทิตย์เนี่ยสวย ถึงจะเป็นกาลกินีช่างมัน กาลกินีนี่ออกมาเยอะแล้วไม่ต้องกลัวไม่มีผลแล้วนะครับสถิติมันฟ้องงั้น เลขหนึ่ง ดูดี ใช่ไหม หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะครับอันนี้ เนี่ยให้วิ่งเจ็ดให้วิ่งหนึ่งให้วิ่งห้า ดูดีครับ นะครับ เจ็ดศูนย์เนี่ยชัดๆเจ็ดศูนย์ เห็นไหม เจ็ดหนึ่งอยู่ด้วยกันหนึ่งเจ็ดนะหนึ่งศูนย์ตรงเนี้ยสวย เวลามันได้ และยามที่มันออกเนี่ยสิบ เนี่ยสิบหกนาฬิกาเนี่ยดูดีด้วยยามกัลยาด้วย ฉะนั้นโอเคเลย สหัชชะเป็นเกษตร ใช่ไหมสหัชชะเป็นเกษตร รูปดวงยามเราดูแล้วเนี่ยมีดาวเกษตรเพียงหนึ่งดวงคือดาวอาทิตย์ ฉะนั้นอาทิตย์ อาทิตย์เนี่ยเอาจริงๆอาจจะเด่นกว่าเสาร์ด้วย แต่เสาร์เนี่ยผมพิจารณาจากทั้ง ดวงจริงและดวงยามเพราะ ดาวเสาร์มันเดินหน้าแล้ว มันเดินหน้าเต็มกำลังแล้วฉะนั้นมันมีโอกาสและเสาร์ไม่มาหลายรอบแล้วเจ็ดกับห้าเนี่ยไม่มาไม่มาหลายครั้งแล้วนะ นะครับ ฉะนั้น แปดเนี่ยที่รอมานานอ่ะแปดมาแล้ว นะแปดสี่สามถูกไหม แต่คราวนี้แปดยังมีโอกาสอยู่นะ ห้าแปดหกเนี่ยหรือแปดห้าหกก็ได้คือพวกเนี้ย อันนี้เรากลับให้แล้วถูกไหม ห้าหกหกห้าเนี่ย เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง นะกลับด้วยนะอันเนี้ยกลับด้วยนะสามตัว ก็ตอนี่ก็คือ ตอตอนะเต็งโต๊ดนะ <laughs> ก็ได้ไหมเออเนี่ยตอตอเนี่ยนะเนี่ยเต็งโต๊ดไปนะห้าแปดหกเจ็ดศูนย์หนึ่งห้าหกสาม ท่านอาจจะตรงตัวไหนก็ได้อันนี้ผมให้พิจารณาเฉยๆให้พิจารณาเฉยๆผมจับมาได้อย่างนี้ นะเขียนเลขมาเป็นแบบนี้ท่านอาจจะ เอาตรงๆเนี่ยก็คือแปด หกห้าก็ได้ใช่ไหมแล้ว ไอ้ห้าแปดหกเนี่ยมันก็กลับโต๊ดก็ได้ไม่มีปัญหาครับนะอย่ายึดเป็นสารณะ อย่ายึดเป็นสารณะผมไม่ได้แม่นอะไรขนาดนั้นเอาแค่ว่าจับเลขอะไรขึ้นมาได้จากดวงยามก็เขียนไปนำเสนอ ดวงคุณอาจจะดีกว่าดวงผมฉะนั้น คุณอาจจะมองว่าเฮ้ยอาจารย์ให้ห้าแปดหกไม่ชอบผมชอบแปดหกห้า มันผิดตรงไหนล่ะใช่ไหมดวงคุณเงินคุณคุณเสี่ยง คุณก็ได้ ถูกไหมครับ ฉะนั้นตรงจุดนี้ผมก็ขออนุญาตรับใช้ เท่าที่ความรู้มีนะครับ เจ็ดศูนย์หนึ่งเนี่ยประมาณนี้แหละ สวยๆใครจะ บอกว่าเฮ้ย ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ดีกว่า อันนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเรา ต่อต่อไปเนี่ย นะ กลับไปเนี่ยยังไงมันก็โดนนะก็ลองพิจารณาดู อีกตัวหนึ่งที่สวยเลยผมก็ว่าจันทร์สวยเพราะพระจันทร์เป็นราชาโชค อ่าพระจันทร์เป็นราชาโชค แต่ที่มันสวยที่สุดคือหนึ่งครับเพราะอะไรเพราะหนึ่งเนี่ย มันเป็นเกษตร เกษตรแปลว่าแน่นอน <coughs> คำว่าเกษตรในดวงยามเนี่ย มันสวยกว่าเกษตรในดวงจริง เพราะมัน การจับยามมันคือการลงดาวตามเวลา แล้วพอดาวมันได้ตำแหน่งเกษตรเนี่ยแสดงว่ามันมันปึกมันชัวร์ นะครับ หกห้าเนี่ยกุมลัคนาเลยเห็นไหม เวลานี่ก็สิบห้า สี่สิบห้านี่ก็สวยๆอยู่นะ อ่าช่วงนี้ก็จะออกรางวัลแบบ รางวัลเลขท้ายสามตัวรางวัลเลขท้ายสองตัวแล้วนะครับรางวัลที่หนึ่งก็จะช่วงนี้ เนี่ยฉะนั้นออกโอกาสมาบนก็สวยนะเจ็ดศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดหนึ่งพวกเนี้ยนะสองตัวบนสองตัวล่างนี่ก็แล้วแต่ท่านพิจารณา นะครับ นี่คือเลขดวงยามพรายกระซิบสวยๆอย่างที่บอกอ่ะ สี่เนี่ยผมชอบ เพราะมันได้มาจาก เลขยามอัฐการ ตรงเนี้ย แล้วมันเข้ามาตลอด ฉะนั้นอย่าทิ้งสี่ นะอย่าทิ้งสี่แต่ในดวงยามมันขึ้นไม่สวยก็ต้องบอกว่ามันไม่สวย แต่มันสวยในดวงจริง อ่าอันนี้เอาดวงยามให้จบนะดวงยามจบๆคือแค่นี้ครับ ไม่เยอะนะ อ่าถ้าวิ่งไปเนี่ยเจ็ดวิ่งหนึ่งวิ่งห้าไปเนี่ย หรือบางคนมองแบบเฮ้ย ถ้าอย่างนี้ก็เจ็ดหนึ่งห้าไปเลย ก็ได้นี่ไม่ผิดนี่ ใช่ไหมอ่าตรงนี้ด้วยนะครับ หกห้าเนี่ยมันสวยอยู่แล้วกุมลัคนาใช่ไหมห้าเป็นอุจจาวิราช ศุกร์ก็สวย แต่ตรงเนี้ยสวยชัดๆเลยเนี่ย <laughs> หกโมงสิบสี่นาฬิกาเนี่ยสี่โมงเนี่ยใช่ไหมสิบหกนาฬิกาหกสี่โมงเนี่ยเจ็ดศูนย์หนึ่งมาชัดๆเลยจันทร์ก็ไม่น่าเกลียดเพราะราชาโชคนะครับ ถ้าจะดูเรื่องลาภะก็ดูอังคารใครยังชอบเลขสามติดใจอยู่ผมมีห้าหกสามเผื่อไว้ เนาะ สามแปดจะมาอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ดิ นะราหูกับอังคารโยกกันด้วยเอออาจจะคราวนี้อาจจะแปดสามก็ได้นะลองพิจารณาดูนะครับอันนี้คือสวย นะแต่แปดเนี่ยมันเล็งห้าเล็งหกบางทีแปดห้าแปดหก ก็แยกกันด้วยเห็นไหม เนี่ย ห้าแปดหกเนี่ยก็ห้าแปดห้าหก ห้าสามหกสามก็ยังก็ยังมีโอกาสนะครับแยกกันเล่นสนุกสนุกนะครับลุ้นแต่อย่าทิ้งสี่ เพราะ ดวงยามจบเลยนะดวงยามคือตรงนี้แคปหน้าจอไว้ชอบก็ลองตามไม่ชอบผ่านได้นะครับ เพราะว่าเลข เลขยามเนี่ยออกทุกงวด ออกทุกงวดมันมาแน่ๆหนึ่งตัว เข้าใจไหม นี่คือรูปดวงยามดวงจริงดาวจริงบนท้องฟ้าในวันที่สิบหกธันวา นะครับสี่เห็นไหมเจ็ดหนึ่งมาใช่ไหมเจ็ดหนึ่งมาใช่ไหมหกห้ามาใช่ไหม เจ็ดสี่ห้า ตรงนี้ก็ด้วยตรงนี้ก็ด้วยนะหกสี่หนึ่งตรงนี้ก็ด้วยหนึ่งห้าเจ็ดหก เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าหกห้าหกหกหนึ่งไปแล้วนะหกหนึ่งไปแล้วนะครับหกเจ็ดก็ลองดูนะครับ นี่ชุดเนี่ย อันนี้ไม่ต้องดูว่าเราลัคนาราศีอะไร อันนี้มันเป็นเลขรวมๆที่ดูว่าดาวมันสวย ทีนี้เหมือนเดิมครับคลิปสิบสองราศีทำไปแล้ว แต่ก็เดี๋ยวทบทวนให้นะครับทบทวนให้ไวๆแต่สำหรับใครที่ต้องการดูละเอียดแต่ละราศีเนี่ยก็ย้อนกลับไปดูคลิป เลขมงคลสิบสองราศีได้ อ่ะย้อนไวๆเลยนะ เมษ วิ่งสี่นะครับเลขสวยคือสามหกเก้า นะสี่สาม สี่หก สี่เก้า สามหก หกเก้าได้หมดนะครับเมษนะ พฤษภ นะคือวิ่งสี่ทุกราศีเพราะเลขวิ่งมันเข้ามันเข้าตลอดนะครับ ชอบสี่สอง สี่แปดหรือสี่ห้านะครับแล้วก็อย่าลืมแปดห้า สองแปด มิถุน สองสาม สามหนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่หนึ่งนะครับ หรือจะหนึ่งสองสามสี่ <laughs> อันนั้นประเทศเพื่อนบ้านละสี่ตัวเนี่ยนะ กรกฎ สี่แปด สี่สาม สี่หกไอ้สี่สามไปแล้วก็สี่หกเนาะสี่หกหรือสามแปด สามหก ลองดูนะครับก็วิ่งสี่อ่ะทุกราศี สิงห์สี่หก สี่หนึ่ง สี่ห้า นะหกห้า นะครับสี่หนึ่งห้า สี่หกห้า หกหนึ่งห้า นะ แล้วแต่เลือกแล้วแต่เลือกแล้วแต่จับแล้วแต่ชอบเลยนะครับเลขเนี่ยมันเด่นในดวงคุณคุณจะจับเลขไหนให้มันเป็นตัวตัวหลักตัวรองอันนี้แล้วแต่ชอบแล้วแต่พิจารณานะครับ ลัคนาราศีกันย์ครับ สี่ห้าหก สี่สามห้า เนาะสามห้าหกประมาณนี้เลขมันค่อนข้างเกาะกลุ่มใกล้เคียงเพราะอะไรเพราะดาวมันเรียงตัวสวยเห็นไหมดาวเนี่ยมันเรียงตัวสวยเลย ฉะนั้นเลขมันก็จะออกมาประมาณใกล้ๆกัน ตุลล่ะ ตุลสี่หก สี่หนึ่ง สี่เก้า หกหนึ่ง หกเก้า นะครับ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง อันนี้คือสวย ตุลเนี่ยสี่สวยมากเลยอยู่ในเรือนการเงิน เห็นไหม ดูดีเลย สี่ห้าก็สวยนะ จริงๆแล้ว <laughs> แต่เดี๋ยวมันเยอะไป นะคะ เนี่ยสี่หนึ่งหกเนี่ยเรียงตัวกันเลยสามราศีสวยมากเลยเนี่ยสี่หนึ่งหกนะ ดาวเกตเก้าเนี่ยกุมลักไงนะถึงให้ลัคนาราศีตุลมีเก้ามาด้วย พิจิก สี่กุมลักเนี่ยชัดๆเลยเนี่ยเห็นไหมวิ่งสี่เนี่ยนะ สี่ห้า สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ห้าเห็นไหม อังคารก็สวยในดวงชะตาเนี่ย สี่ห้าสาม สี่ศูนย์สาม สามห้าศูนย์เนี่ยห้าศูนย์สามเนี่ยสามห้าศูนย์ สามสี่ศูนย์ได้หมดครับพิจารณาดูนะครับ ธนูธนูธนูโอ้โหหนึ่งกุมลักเลย ธนูเนี่ยวิ่งสี่แล้ววิ่งหนึ่งด้วยนะ วิ่งสี่แล้ววิ่งหนึ่งด้วยเพราะอาทิตย์กุมลักแบบเนี้ยสวยเพราะมันเป็นนระอุดมเกณฑ์นระองค์เกณฑ์เลย นระสุริยะเรื่องรังสีเลยเข้าใจไหม วิ่งสี่วิ่งหนึ่งนะครับสี่สองสี่หกหนึ่งสองหนึ่งหกนะจ๊ะ นะ มังกร ดาวพุธเลขสี่ในภพลาภะสี่หกสวยๆเลยจ้ะ สี่หก สี่สาม นะสี่ห้าสี่ศูนย์วิ่งสี่มังกรไม่มังกรไม่ต้องโลภเยอะ วิ่ง วิ่งสี่เนี่ยแล้วก็ อาจจะเติมเงินไปเยอะๆหน่อยให้มันครอบคลุมให้มันได้แล้วคุ้ม นะครับ กุมนะครับอันนี้มาแปลกมีเจ็ดมาด้วยแต่เจ็ดอยู่ในเกณฑ์นะเจ็ดสวยนะ เจ็ดสี่ เจ็ดสองเจ็ดเก้าสี่สองสี่เก้า นะครับเจ็ดสี่เก้าเจ็ดสองเก้าสี่สองเก้าสี่เจ็ดเก้าว้าย นี่ก็สวยเหมือนกัน มีน นะครับ สี่แปดสี่หกสี่สองนะแปดหกหกสอง นะสี่สองสี่หกสี่แปด ดาวสวยทุกราศีมีลุ้นหมดงวดนี้บอกตรงนะครับส่วนใหญ่บางคนก็จะชอบถูกปลายปีใช่ไหมถูกเยอะๆถูกหลายคนเพราะอะไร ช่วงปลายปีเนี่ยดาวมันเรียงตัวสวย มันมีผลดีต่อทุกราศีนะจ๊ะ ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ ฝากผลิตภัณฑ์นะครับพระฟาสเทคนะครับ แบรนด์หิ้งพระติดผนังนะ กดลิงก์ผลิตภัณฑ์เลยนะใครยังไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร ยังไม่ได้มูยังไม่ได้อะไรนะ หิ้งพงหิ้งพระเก่าอยากย่ายฝุ่นจับหรืออะไรแล้วเนี่ยนะ เปลี่ยนหิ้งพระให้มันดูสวยงามดูมินิมอลนะพระในบ้านจะได้ให้คุณนะครับ ก็ ติดต่อสอบถามสั่งซื้อกดที่ลิงก์ผลิตภัณฑ์เลยผมทิ้งลิงก์ไว้แล้ว กดปุ๊บมันเด้งเข้าไปในแอปส้ม แล้วกดซื้อได้เลย สะดวกสบายนะจ๊ะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่ง ถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ เบอร์พร้อมเพย์ คิว อาร์ Code ที่เห็นนี้ได้เลยนะจ๊ะ ขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านที่สนับสนุนกันมาเดือนสุดท้ายแล้ว เผลอๆผมคิดว่า ปลายปีมีอีกงวดนะสามสิบธันวานะ เพราะว่างวดปีใหม่เขาจะเลื่อนมาเป็นวันที่สามสิบโดยปกตินะ เดี๋ยวอาจจะมาเจอกันอีกรอบนะครับ แต่สิบหกธันวานี้ก็ขอให้ เฮงปังรวยทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ